สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นงาน Nova Open Preview ครับ มีงานนี้เกิดขึ้นมาเมื่อตอนสัก8โมงเช้าของนี้นี่เอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวโมเดลใหม่ๆของเกม Warhammer นะฮะ โดยในงานครับจะหลักไปทางของ Age of Sigmar ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ มีอะไรบ้างนั้นมาดูกันครับ อันดับแรกครับต้องบอกเลยว่าตัวของ Stormcast ได้ของดีไปฮะ คือบางคนบอกว่ามันไม่เท่ก็จริงฮะแบบว่าปีกมันดูงุ้มๆเหมือนกับนกกระตั้วอะไรเงี้ย เหมือนกับพวก นกแก้วนกขุนทอง แต่ผมชอบตรงที่ว่า ไอ้ นกตัวนี้ฮะกิฟฟอนนะ มันน่ารักอ่ะ ดูหมวกมันเนี่ยใส่หมวกหนังอ่ะ บินได้น่ารัก อันนี้ชอบมาก ซึ่งก็อยู่บ้านของ Ruination นะ ดูจากอาการพวกไฟเป็นสีฟ้า ตัวนี้ครับประกอบไป2แบบเป็นตัวของ Illidan the Witness ก็ได้ คือตัวนี้ที่เห็นอยู่ในจอนี้ กับอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวของ Lord Vigilant on Morkrip ได้2แบบนะครับ Lord Vigilant นี่มันเคยมีออกมาแล้วนะ เป็นตัวที่ขี่ กิฟฟอนปะ ที่อยู่ในกล่อง Skaventhide อ่ะนั่นตัวหนึ่ง อันนี้เป็น Lord Vigilant เหมือนกันครับ แต่ว่าขี่ไอ้ตัวนี้แทนนะ คาดว่ากล่องนี้ครับจะต่อได้2แบบคือเป็นแบบนี้ก็ได้เป็น character Illidan มาเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวของ Lord Vigilant ก็ได้ผม อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นตัวที่เปิดมาได้สวยทีเดียวฮะ แม้ว่าจะดูน้อนไปหน่อยก็ตามเนี่ยน้อนเห็นไหมน่าโคตรๆนี่คือตัวที่1นะฮะ ถัดมาครับเรียกเป็น Stormcast Eternal ผมเป็น Lord Celestant ครับผม เลือกเลยว่าจะเอาอันไหนระหว่าง ดาบค้อนค้อนโล่หรือค้อนเดี่ยว ชุดเกราะก็เหมือนจะแบ่งได้หลายบ้านนะ อันนี้บ้าน Ruination แน่ๆ แล้วก็เป็นพวกบ้าน Warrior เนี่ย ตัวคนใส่เกราะเขาเป็นผู้หญิงนะครับ ดังนั้นก็ แล้วแต่ชอบเลยจะใส่หมวกไม่ใส่หมวกจะแต่งหน้า ส่วนผมมาใส่หมวกเพราะว่าผม paint หน้าไม่ค่อยเก่งเนี่ยฮะชอบอันไหนใส่อย่างนั้นได้เลย ถัดไปครับ Lord Relictor อันนี้ หลายคนลูบปาก ถ้าคุณเล่น 40K คุณต้องซื้อกล่องนี้ครับ เกี่ยวอะไรกันนะนี่มัน AOS ไม่ใช่เหรอ คุณเอาไปทำ Chaplain ได้ Chaplain ของ 40K ครับ เป็นหัวกะโหลกนี่แหละ แล้วอันนี้คือโคตรสวย ถ้าเกิดอยากได้ตัวไว้ทำ kitbash หรือทำโมเดลของ Chaplain ใน40K ครับ ตัวนี้ใช้ได้ รับประกันเลยว่าคนรอโดกันเนี่ยครับผม คือตัวนี้เนี่ย คนเล่น Sigmar ไม่ค่อยได้ใช้หรอก โดนพวก 40K โดไปหมดครับ เพราะมันสวยมาก แล้วถ้าเกิดดูตรงนี้จะเห็นว่ามีตัวของไอ้ผ้าคลุมด้วย นี่มัน Chaplain ชัดๆ หรือถ้าเกิดจะถือธงก็ได้ ส่วนอันนี้จะบอกว่าเป็น อาจจะหาเมตรมาเปลี่ยนก็ได้ แต่ถามว่าจริงก็ไม่เปลี่ยนหรอก ก็ใช้เป็นค้อนเนี่ย แล้วบอกว่าเป็น Chaplain จบแหละ เป็นอันว่าเข้าใจกันนะฮะ ถัดไปครับ Lord Terminus เป็นตัวที่เหมือนกับกล่อง Skaventhide คือ status เหมือนกัน แต่ย้ำว่าแต่นะ Lord Terminus ใน Skaven ไทยครับเป็น limited เพราะว่าถ้าคว่ำขวานของ Lord Terminus เนี่ยมีแค่ในกล่อง Skaven ไทยเท่านั้น กล่องนี้เป็น multipart แต่ไม่มีท่าคว่ำขวานนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากได้คว่ำขวานต้องไป Skaven ไทยอย่างเดียวครับผม ถ้าไม่ไปอันนั้นก็อดนะฮะ ส่วนผมก็คิดว่าไอ้กล่องนี้ก็โอเคสวยดีฮะ อาจจะเป็นตัว lead ของฝั่งทัพ Reclusian 3ตัวเช่นกัน ถัดมาครับเป็นโมต่อไปก็คือ Reclusian ครับผม ก็มาอีกชุดหนึ่งครบเซต3ตัว ก็นี่ lead เอาไปยืนนำครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เดินตามไปใกล้แล้วตีได้เหมือนกันฮะ ถือว่าเป็นกล่องที่ของ Ruination ค่อนข้างครบเครื่องครับ ใครเล่น Ruination Chamber ฮะ บ้าน Ruination น่าจะชอบเพราะของมาเต็มมากๆเลย จากนั้นครับก็มีส่วนของเดี๋ยวให้ดู Ruination หน่อย ไอ Reclusian เนี่ย มันเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะ เห็นปะมัน multipart อะถือไอ mace ได้ด้วย แล้วแต่ชอบนะครับ จะเป็นถือ mace ถือขวานโล่ได้หมด อันนี้ตามใจอิสระ ใส่หมวกไม่ใส่หมวกก็เลือกได้นะครับ ถัดไปครับผมเป็น Storm Strike Palador ครับผม อันนี้แอบแปลกใจเพราะว่าปกติแล้วไอ้แก๊งขี่กิฟฟอนเนี่ย กิฟฟินกิฟฟอน ผมเริ่มสับสนแล้วเนี่ย มันต้องใช้พวกธนูยิงแล้วถอย แต่นี่คือเหมือนกับเอาไว้ชาร์จครับ แปลว่า Stormcast ไม่ขี่ม้าผม ขี่กิฟฟอนแล้วชาร์จเลยตามนี้นะฮะ มีถือธงตัวหนึ่งถือดาบสองตัวก็วิ่งชาร์จใส่ไปได้เลย แล้วก็ multipart ครับ เลือกได้ว่าเป็นหอกหรือเป็นนักดนตรี เป็น musician หนึ่งตัว ถือธงหนึ่งตัวก็ได้ครับ ถัดไปครับเป็น Stormcast เอ้ย Stormlight Portal ครับผมเป็นเหมือนกับสิ่งก่อสร้างของ Stormcast ครับ สวยดีอ่ะ อันนี้ชอบส่วนตัวคือเอาไว้เพื่อเรียกพวกมาช่วยให้ผม และที่สำคัญครับอันนี้ Order Battle Tome ครับผม Stormcast Eternal คือ Codex อะของ Stormcast ออกมาแล้ว เล่มเต็ม ก็จะมีรายละเอียด unit เยอะขึ้น บ้านเยอะขึ้นความสามารถเยอะขึ้น น่าจะเป็นอะไรที่แบบถูกใจคนที่ Stormcast พอสมควรนะฮะ แล้วก็มีแบบ Limited แล้วก็มีไอ้นี่ครับ ไอ้เขาเรียกอะไรนะชื่อก่อน Battle Tome คือไอ้เล่มนี้ไอ้เล่มนี้น่าเป็น Data Card อีกเซตนึงครับ แล้วแต่ชอบเลยอันนี้ ถัดไปครับเป็น roadmap ของ AOS บ้าง ก็ถ้าเกิดเราเห็นจากตรงนี้นะฮะ เห็นว่ามีอะไรบ้าง Spearhead มาแล้ว แน่นอน เปิด Edition ใหม่ มี Battle Tome ครับ มี Skaven Stormcast Eternal แล้วก็ Slave to Darkness แปลว่าเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะ ปีหน้าครับ พวก Death ก็จะเป็นพวกแบบ Soulblight อะไรพวกนี้จะมากันเยอะขึ้น Soulblight อาจจะมีพวกไอ Ossiarch Bonereapers ด้วยไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้บอกตรงนี้ไว้ แล้วก็มี Spearhead ของ Destruction เพิ่มขึ้นมาครับ2กล่อง ก็จะเป็น Spearhead กล่องใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ต้องรอดูกันไปนะฮะ นี่คือแผน 2025 นะ จบ AOS ครับ อ้าว แล้วทำไมมันจบแค่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวมันไม่มีอื่นดิ อ่ะ โห ดูกระจิตมากเลยอะทำให้ผม Warhammer 40K บ้าง อันนี้ มา มีอะไรบ้าง 40K ผมเริ่มมาผมตกใจอะนี่มันไหนวะเนื้อหา มีแค่นี้ครับผม ก็บอกว่าปีนี้นะครับ New Edition ออกมาดีมากเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมี Faction ต่างๆผลงานได้ดีทั้ง Codex ออกมาครับ มีทั้ง Sister Battle Custodes Orc Mechanicus นี่ตัวกระเปียกเดียวเอง แทบจะหายไปแล้ว ปล่อยข้อมูลต่างๆออกมา แล้วก็ Codex เล่มสุดท้ายของปีคือ Blood Angel พี่ไม่ทำงานเหรอ แปลว่าปีนี้จบแค่ไอ้กล่อง ไอ้ Army Box ของ Blood Angel เหรอ Codex เล่มล่าสุด มีแค่นั้นจบ เพราะบอกว่า Blood Angel End the Year คือไม่มี Codex ออกมาแล้วปีนี้ จากใจคือผมคิดว่าไอ้คนเขียน Codex ก่อนหน้านี้น่าจะโดนเชือดหมดแล้ว แน่นอน ผมฝังใจครับผม Dark Angel เราจะไม่มีวันลืมครับ ที่มันทำกับ Dark Angel เราไว้ฮะ เละแค่ไหนเราไม่เคยลืมนะครับ แปลว่า อาจจะเปลี่ยนทีมงานเขียน Codex หรือเปล่าไม่แน่ใจ แค่การคาดเดานะ เพราะว่ามันทิ้งช่วงนานมากเลยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันทิ้งมาแน่ๆคือ ตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนมันบอกว่าปิดที่ Blood Angel แฮมันดูน่าสงสัยนะทำไมหายไป3เดือนนะ ก็น่าจะเดาได้ว่าไปเขียน Codex ใหม่ครับ ตรงนี้บอกว่า 2025 นี่มี Codex เพิ่มขึ้นมา พวก Chaos ก็มาด้วย Big Name น่าเป็นตัว top แต่ที่แน่ฟันธงแล้วว่ามีแน่ๆคือ Astra Militarum ครับผมได้เป็นกล่อง Army Box ของ Death Korps of Krieg แน่ๆ แล้วกล่องหนึ่งดูจากหน้ากล่องมาขนาดนี้ Aeldari มาแน่ๆ แล้วก็มี Imperial Knight ด้วย โอ้ คือจริงๆอ่ะ ประกาศนี้ก็ดูดีนะ แต่ข้อมูลมันดูน้อยไปดูดิ มีแค่นี้จบแหละ ไม่มีภาพไม่มี trailer เลย แต่เข้าใจได้ครับผมวันนี้น่าจะมาแค่นี้จริงๆ คนก็บ่นกันนะเนี่ยว่างานโนวาปีนี้มันดูจืดๆเงียบๆเหงาๆไปหน่อย ไป Horus Heresy กันบ้างครับ อันนี้มีอะไรบ้างก็บอกว่า ปีนี้ที่ผ่านมานะฮะ Solar Auxilia ออกมาต้นปีจำได้อยู่ แล้วก็มีกล่องของ Mechanicum ที่เป็นรถถังออกมาแล้วเรียบร้อย ปีหน้าครับรถถังจะมาอีกเยอะมากมายมหาศาล แท้งดื้อๆเลยฮะ แล้วจะมีของใหม่ออกมาทุกเดือนด้วยอะเดี๋ยวจะรอดูกันครับนี่ Horus Heresy เหลืออะไรไหมที่ผมข้ามไป Old World อันนี้สำคัญผมลืม Old World ไว้ได้ยังไง Old World ครับจะมีบอกว่าปีนี้เปิด launch ก็คือเปิด Old World ในปีนี้ มีออกมาตั้งแต่ Bretonnia Tomb King มี Orc Goblin Dwarf แล้วก็มี Warrior of Chaos ครับที่กำลังจะออกมา ปีหน้าครับจะมีทั้งเรื่องของ Empire of Man High Elf โอ้นี่น่าสนใจนะ น่าจะมีอะไรให้คนเล่น Old World ชื่นใจกันอีกเยอะครับผม โอเคผมที่เห็นคิดในงานนี้ก็มีประมาณนี้แหละ โดยส่วนใหญ่ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเนื้อหาของ Age of Sigmar โมออกมาเยอะมาก ส่วนที่เหลือนี้คือแบบ ไม่ค่อยจะมีอะไรพีคๆเท่าไหร่ใช้คำนี้ดีกว่า คือผมไม่ได้อคตินะเอางี้เนี่ยตรงๆเลย แต่คือคุณแบบไม่ให้ผมรออ่ะ แล้วคุณปล่อยภาพให้ผมดูแค่เนี้ย มันน้อยไปมันไม่เต็มอิ่ม อันนี้ต้องมีการแก้ตัวเกิดขึ้นแน่ๆครับผมเพราะว่ามันดูแบบแค่นี้เองเหรอทำไมมันดูจืดจังเลยอ่ะ ต้องยอมรับนะอันนี้ ไม่ใช่ทุกคนจะ happy กับมัน แต่เอาเหอะเราก็รู้ว่าเนี่ยปีหน้าเนี่ยมีแน่ๆ กล่อง Krieg กล่อง Aeldari แล้วก็ Imperial Knight ผมส่วนที่เหลือ เดี๋ยวไว้รองาน preview รอบหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ ถูกใจก็กดไลค์ subscribe ไว้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับปิดไงวะเนี่ย